หัวใจสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีคือการทำยังไงก็ได้ให้เซลล์เราไม่อักเสบอะค่ะ เวลาเรากินอาหารเราต้องกินเพื่อให้ลดการอักเสบของเซลล์เนาะ น้ำมันที่เรากิน ถ้าวันนี้เรายังคงกินอาหารนอกบ้าน น้ำมันที่ได้มันจะเป็นน้ำมันที่ก่อการอักเสบเนาะ กับอีกอันนึงน้ำตาล ถ้าวันนี้เรายังกิน อาหารไม่เข้าใจเราอาจจะไปกินน้ำผลไม้ เพราะเราเข้าใจว่าน้ำผลไม้มันดีต่อสุขภาพ แต่น้ำผลไม้นั้นนะมันเป็นฟรุกโตสเนาะ ฟรุกโตสเนี่ยมันจะเอาไปเก็บที่ตับก็คือแพ็คกลายเป็นไขมัน ถ้ากินมากเกินก็เป็นไขมันพอกที่ตับ ส่วนเรื่องของวิตามิน การวิตามินถ้าเรากินมากจนเกินไปอย่างวิตามิน A อย่างเงี้ยนะกินมากแทนที่ตามันจะใสตาก็จะมีปัญหาได้ วิตามินดีแทนที่กระดูกจะแข็งแรงกลับสลายกระดูกไปซะงั้นอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องกินให้ balance แต่หัวใจสำคัญคือการทำยังไงก็ได้ ให้เซลล์ของเราไม่อักเสบ เป็นเซลล์ใส เซลล์ใหม่เซลล์